สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel EGA Zone Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะยังคงอยู่กับ EGA Lite นะครับสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวคีย์บอร์ดจาก EGA Lite นะครับ รุ่น K102 นะครับ คลอดกันมาติดๆกับ K101 เลยนะครับ มาดูที่กล่องฮะ อ่า นี่ฮะ ของเอ่อกล่องก็เป็นสีส้มนะครับ ก็จะเป็นรูปคีย์บอร์ดอย่างนี้นะครับ เนี่ยฮะ หน้าตาเหมือน K หนึ่งศูนย์หนึ่ง เลยนะฮะ ไฟเนี่ยก็เป็นมินิ อาร์ จี บี และอะไรล่ะที่มันแตกต่างกับ K หนึ่งศูนย์หนึ่ง มันแตกต่างกันจุดเดียวครับ ก็คือ tkl กับไม่ tkl นั่นเอง รุ่นนี้เป็น tkl ครับ tkl ก็คือ tenkeyless นะครับ ตัว numpad เนี่ยจะถูกตัดออกไปนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ในการใช้งานที่เพิ่มขึ้นนะครับ มาดูของภายในกล่องกันดีกว่านะครับฟึบมาแล้วนะอ่า ก็จะเป็นคู่มือเหมือนกันกับ K หนึ่งศูนย์หนึ่ง เลยนะครับนี่ฮะข้างในเหมือนกันเป๊ะครับ ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง วิธีการใช้งานโหมดไฟต่างๆ นานาเนี่ยก็เนี่ยฮะมีบอกอย่างชัดเจนอย่างละเอียดเลย แล้วก็มีสเปคคร่าวๆของคีย์บอร์ดตรงนี้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น dimension ของคีย์บอร์ดนะครับอายุการใช้งานของคีย์บอร์ดนะครับโหมดฟงโหมดไฟ การ anti กง anti ghost ตรงนี้มีบอกหมดเลยนะครับ มาดูที่ตัวคีย์บอร์ดเลยนะครับนี่ครับ tkl นี่ เป็นไงเล็กสั้นขยันซอย ดูฮะมันเล็กมากเลยนะครับผมก็คล้ายๆกับตัวของ EGA ปกตินะครับที่เป็น EGA Type เค หก ที่เราเพิ่งออกไปนะครับแต่ว่า EGA Lite รุ่น K หนึ่งศูนย์สอง ครับเป็น mechanical ครับพี่น้องชาวไทยครับ นี่ฮะ เป็น mechanical แล้วมีให้เลือก สอง แบบเลยนะ ทั้ง blue และ red แต่ว่า red เหมือนกัน รอติดตามที่หน้าเพจเอาว่าเราจะเอาเข้ามาช่วงไหนนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น blue ล็อต blue ไปก่อนนะครับ แล้วเป็นปุ่มรอยเหมือนกันนะครับผมปุ่มรอยแบบ K หนึ่งศูนย์หนึ่ง เลยนะครับ นี่ให้ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ keycap เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ฮะมันจะเป็นเป็นเนินเดินขึ้นไปไล่ขึ้นไปอย่างนี้นะครับอ่าเหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ keycap เนี่ยมันทะลุบนล่างไหมทะลุแค่แถวบนอย่างเดียวนะครับ แถวล่างก็เป็นสกรีน ในเรื่องของโหมดไฟเนี่ยเราเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าโหมดไฟเนี่ยมันเหมือนกับ K หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไหม เปิดมาโพมโหมดแรกก็เหมือนแล้วนะครับ มีทั้งหมด ห้า สีนะครับ สีมันก็จะถูกไล่กันไปเต็มตามแถวนะครับ จะไม่สามารถเปลี่ยนไฟได้ตามปุ่มเนี่ย มันจะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้นะครับ มันก็จะเป็นสีนี้แหละถูก fix ไว้แล้ว วิธีการเปลี่ยนโหมดไฟก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็คือมันจะมีปุ่มที่เป็นปุ่มหลอดไฟเนี่ย เป็นรูปหลอดไฟเนี่ยนะครับ กดมันก็จะเปลี่ยนโหมดไฟเลย เนี่ยนะครับผมมีให้เล่นหลากหลายโหมดเลยนะ อันนี้เราก็ลองไปกดเล่นดูนะครับ การปรับฟังก์ชันย่อยของโหมดต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ เพิ่มแสงไฟของคีย์บอร์ด เพิ่มความเร็วของโหมดต่างๆอะไรเงี้ยได้หมดนะครับนี่ฮะกดง่ายๆเนี่ยมันจะมีปุ่มฟังก์ชันเหมือนกันนะครับกับ K หนึ่งศูนย์หนึ่ง เลยนี่ครับ แล้วก็กดลดความเร็ว อันนี้เพิ่มลด เพิ่มลดได้หมดเนี่ยเร็วช้าเร็วช้าได้หมดนะครับอ่ะสว่างไปเบา ปิดไปแล้ว อ่ะสว่างมากขึ้น แค่นี้เองวิธีการใช้งานมันจะง่ายๆแบบนี้แล้วก็ไม่มีซอฟต์แวร์นะครับผมแล้วก็ Anti Ghost เนี่ยที่ ยี่สิบห้า ปุ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู Dimension ของตัว คีย์บอร์ดรุ่นนี้กันนะครับว่ามันขนาดเท่าไหร่นะครับจะได้เอาไปวัดกับที่โต๊ะของตัวเองดูนะครับความกว้างของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบสองคูณสามสิบหกมิลลิเมตรสามสิบหกมิลลิเมตรเท่ากับ K หนึ่งศูนย์หนึ่ง เลยนะครับนี่ฮะตัว keycap เนี่ยสามารถที่จะซื้อ keycap นอก เอามาเปลี่ยนได้นะครับผมแต่ว่าไม่สามารถ ซี ไอ วาย ได้ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับไม่สามารถ ซี ไอ วาย ได้หรือ Hot Swap ที่เพื่อนๆเรียกกันเนี่ยไม่สามารถดึงสวิตช์ออกมาเปลี่ยนได้เลยนะครับวัสดุเองเนี่ยก็เป็นพลาสติก เอ บี เอส ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับนี่ด้านหลังก็จะมีตัว นี่ครับปรับระดับความสูงได้นะครับ หนึ่งระดับ วางบนโต๊ะมันก็จะประมาณนี้นะครับส่วนสายเนี่ยเนี่ยเนี่ยสายเนี่ยมันจะเป็นสายถักเหมือนกันเลยนะครับความยาวเท่ากันเลยกับตัว K หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับก็คือ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยประมาณนี้ หนึ่งจุดห้า เมตร เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงคีย์บอร์ดดูนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงนะฮะตัวนี้เป็น Mechanical Blue Switch นะครับอ่ะ นี่ ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไปทำคีย์บอร์ดให้มันเป็นแบบว่ามันมันงงมันรวนมันไปล็อกโดนอะไรเงี้ยสามารถกดปุ่มลัดได้นะครับก็คือกดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ อี เอส ซี ตรงนี้ นะครับกดฟังก์ชันค้างแล้วก็ อี เอส ซี มันจะเป็นการรีเซ็ตคีย์บอร์ดการล็อกปุ่ม Windows ก็สามารถทำได้นะครับผมกดฟังก์ชันนะครับแล้วก็ปุ่ม Windows ตรงนี้อ่ากดนี่นะครับมันจะกดค้างแล้วมันก็จะล็อกปุ่ม Windows นะครับก็เอาไว้กันมือไปลั่นเวลาใช้งานเล่นกงเล่นเกมเงี้ยกด นิ้วไปโดน Windows ปุ๊บเกมเด้งออกไปหน้าอีกหน้าหนึ่งเงี้ยนะครับมันก็จะลดความหัวร้อนหงุดหงิดได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนอายุการใช้งานเนี่ยคีย์บอร์ดตัวนี้ก็เคลมไว้ที่ ห้าสิบ ล้านครั้งนะครับผมแล้วก็คีย์บอร์ดมีทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ปุ่มนะครับแล้วก็การใช้งานนะครับสามารถใช้งานได้ทั้ง Mac โอ เอส นะครับ Windows เจ็ด แปด นะครับ สิบ สิบเอ็ด เนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ Android Box บางรุ่นที่รองรับ ยู เอส บี ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ สรุปแล้วนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดที่เรียกว่าเป็นตัวเลือกนะครับโหมดไฟก็เป็นโหมดไฟแบบ mini อาร์ จี บี นะครับใช้งานง่ายนะฮะเวลาเปลี่ยนโหมดไฟก็เปลี่ยนที่ปุ่มเปลี่ยนโหมดไฟได้เลยนะครับทันทีเลยนะครับฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็ยังคงอยู่ครบนะไม่ว่าจะเป็น ฟังก์ชันปุ่มมัลติมีดงมัลติมีเดียเนี่ยคืออยู่ครบหมดเลยนะครับผมใครที่สนใจคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับที่ร้านขายสินค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับหรือว่าหาไม่เจอจริงๆนะฮะก็สามารถซื้อกับ Official ได้นะครับที่เพจ Facebook ของเรา EGA Zone นะครับก่อนจะไปผมขอแนะนำโปรโมชั่นดีๆจาก EGA Zone กันก่อนนะครับผมสำหรับคนที่สมัครสมาชิกกับ EGA นะครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี จี เอ โซน ดอท คอม เนี่ยเรามีส่วนลดให้กับสมาชิกด้วยนะครับผมสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับจะรีวิวอะไรรอติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม